สาม สอง action
โอ้ยเขิน
แสงจันทร์นวลพอง นภาพราวพรางดังทองเมื่อมองแล้วสุขอุรา
เดือนสวยสว่างพรางตา ฟ้าชื่นวิญญาจันทราชมพิษทุกคืน
เห็นนภาสมรัก หวั่นใจนักเกรงรักไกล ไม่ชื่น
ไม่ต้องกลัวเป็นอื่นรักพี่มีแต่ชื่นชื่นรักเรื่อยไป
คำก็รักสองคำก็รักน้องใครสาบนักรักมากเท่าไร
รักเจ้านั้นรักจนหมดใจไม่มีสิ่งใดมาเทียมพี่รัก
ครึ่งแผ่นฟ้านี้ได้ไหมพี่
สุดฟ้านี้ไม่ถึงครึ่งรัก
อยากจะเห็นดวงใจพี่นัก
เชิญน้องควักออกดูพี่ยอมสิ้น
หวั่นใจเลี้ยเอ่ย คำเฉลยดังร้อยลิ้น
เสียดายไม่สิ้น ลิ้นมีเพียงหนึ่ง ไม่ถึงร้อยพัน
ลิ้นหนึ่งอย่างนี้ ว่าจี ยังตามไม่ค่อยจะทัน
หากมีร้อยจะให้ทั้งร้อยเสกสรร เธอรำพันแต่คำรักเอ่ย
ครับ พี่ยังไม่สั่งคัดห้ามหยุดเล่นสิ ต้องเล่นต่อ
อะไร
โอเคเอาเลย
ปิดปิดเพลงก่อน พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟหัวใจ
อ่ะ ฮะ อ๋อ โอเค
อ่ะ เพิ่ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่ครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยถ่ายไว้เลยอย่างเงี้ยแหละ
อีกอัน อีกอันหนึ่งเลยไหมเหลือนี้เลย
ก็เราจะได้ฟังนี้ด้วยไงหรืออยากได้ฟัง
อ๋อโอเค อ่ะได้อันนี้นะอันนี้ได้ เล่นต่อไปนะ เล่น insert ไปนี้เป็น insert พร้อม
ครับเป็นคอนเสิร์ต
เทปนะครับ
จับผงจับผมทัดหู
สาม
ครับ
สอง action เล่นไป
พี่มีของจะให้จ้าที่รัก โชว์กล้องด้วยน้องมุกเราก็โชว์กล้องด้วยลูก
โอเคครับ
ทาง
หัวหัวโขกกันเละเทะเลย
ทาง
โอเคไม่เป็นไรอ่ะ
หัวโขกกันแบบปากปาก
อ่ะเดี๋ยวให้พี่โล่มเพิ่มหน่อย
เขินจริงเลย
ต่อไปเดี๋ยวเราถ่ายหลอกเดี๋ยวให้น้องนั่งบนเนี่ยฮะแล้วเอาแคบหน้าสองคนเลย ยิงสองฝั่ง
โหดมาก ไม่ไม่ดีใช่ไหมครับ
โอ้โหเกรงหัว
โอ้โห
อีกนิดเดียวหน้ากระตกละ
ครับ ยังไงนะครับ
สบายสบายสบายแบบนี้
ครับ
จับตัวเขาก็ได้จับเนื้อจับตัวจับผมแบบเออรูปอะไรเงี้ย
เออจับหน้าจับ
เนี่ยมุกเขาก็พยายามเต็มที่แบบเล่นทั้ง
จับไปเลย
คือใช่คือ
ไม่จับเลย
คือตอนนี้เป็นห่วงกีตาร์มากกว่าห่วงมุกอะ
อ๋อ รักมากรักเครื่องดนตรี
เครื่องดนตรี อ่ะสมมติว่ามุกเป็นเครื่องดนตรี
อ๋อได้ครับ
เป็นชิ้นไหนก็ได้ที่ชอบที่รักที่สุด
ครับ
เป็นเปียโนอ่ะลองดีดดิ จะดีดยังไงตอนที่แบบสัมผัส
ดีด
เออจริงๆอ่ะไปนั่งนู่น
อ่ะลองนั่งนั่งนี้ดูอ่ะอ่ะเหมือนว่าเรานั่งหย่อนขาอยู่อ่ะเดี๋ยวกล้องสองฝั่งนะก็รับ
ช่วยหน่อยช่วย
ได้ไหมครับได้ตรงนี้ใช่ไหม
ช่วยหน่อยเครื่องดนตรี
ทางนี้เนาะทางนี้หนึ่ง
อ๋ออ๋อครับ
เห็นมุกเป็นอะไรกีตาร์ก็ได้อดีตดีด
ที่สองเดี๋ยว
อืมอืมดีดีดี
ดีดดีด ดีดหูดีดผมเขา ดีดแบบทนุถนอมอะโอเคป่ะ
โอ้พี่ดัง
อะไร ฮะ
ตลกอ่ะ
ตลกอะไร ฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คือน้องเขาพยายามมากน้องเขาแบบเล่นแบบแตะคอ ตอนนี้คนที่ดูเขินคือถาม
น้องเขา
เป็นผู้ชายนี่ไม่มีคำว่าเสียเลยนะ โอเคไหม ควรจะ
อืม
ควรจะใช้คำว่า enjoy มีความสุขกับมันหน่อย
อ๋อ ครับครับ
โอเค
ไอ้
โอเคอ่ะให้พี่ลม
นิดเดียว พอตอนช่วงที่สมมติมองท้องฟ้าเป็นยิ้มแบบไม่เห็นฟัน
ครับ
ยิ้มสบายสบายยิ้มเหมือนแบบวันอากาศดีๆออกไปนั่งเล่นกีตาร์นั่งคุยกับคนที่แบบเราสบายใจเพื่อนโน่นนี่แต่ทันทีที่หันไปเห็นเขามองเขา
ครับ
จับเขาเออค่อยพลายยิ้มค่อยๆพลายออกมา ยิ้มเห็นฟันมากขึ้น เพราะว่าเห็นแล้วเออเห็นคนที่เรารักแล้วมันเบิกบานใจจะได้มีดีกรีของการยิ้มที่แตกต่างแล้วอะไรที่เขาเริ่มแบบเขามีปฏิสัมพันธ์กับเราในแง่ของการจับทำให้ยิ้มมากขึ้นรู้สึกดีมากขึ้นหรือไม่
ครับ
ระวังครับไฟ
ต้องยิ้มก็ได้แต่ว่ารู้สึก
ครับ
ไฟเอาเงาให้เงาพาดหน้าอ่ะต้องดูดูดูเอาลายไหน
เฉยๆ ก็ได้
เป็นตลกเลย
เป็นอะไรเนี่ยฮะ
ครูบอกให้ยิ้มไม่ใช่เหรอครับ
เกรง ครูบอกให้มีความสุขครูบอกตอนไหนให้ยิ้ม
โอเคครับ โอเคครับ
ไม่ได้พูดเลยให้ยิ้มบอกว่าให้มีความสุข
ล้างสมองมัน
โอเค
อ๋อ
มา
โอ้ย
เอากีตาร์ด้วยใช่ปะ
มีความสุขอะ
ครับผม
เอากีตาร์มาอีกแล้ว
แล้วถ้าเกิดตอนไหนที่เริ่มอยากสนใจเขาวางกีตาร์
ครับว่า
มันเหมือนวางกีตาร์ตัวหนึ่งไปสนใจกีตาร์อีกตัวหนึ่งแค่นั้นแหละ
โอเค
เชื่อ
อยู่
อะไร
ให้ได้ก่อนอ่ะเล่นไปก่อน
ในโลกของตัวเองอยู่ในโลกสองคนไปไม่ต้องสนใจคนอื่นเลย
เล่นไปก่อนลองคุยเรื่องอื่นๆไปก่อนอ่ะ
โลกนี้ไม่มีใคร มีเราสองคน
ไหนลอง improvise ให้ดูหน่อยคนรักกันคุย
ไปละ
โอ้ย
กัน
เร็วๆแสงจันทร์เนาะ
พร้อม
ไม่ได้เขาให้ไว้น่ะ
improvise ไปเรื่อยๆ
<laughs>
มุก improvise ไม่ได้ประเด็นใช่ไหม
โอ้ทางยิ่งหนักเลยครับ
มุกเป็นคน improvise ไม่ได้ร้องเพลงได้อย่างเดียว
พูดอะไรดี
นึกถึงเพลงก็ได้นึกถึงเพลงที่มีความสุขอ่ะนึกไว้ในหัวไม่ต้องเพลงเยอะเพลงที่เราฟังแล้วมีความสุขอ่ะเออแล้วแล้ว
งั้นมุกพูดได้แค่ เออ
อยู่กับมันไปก่อน
อืม
อืม เพลงที่แบบว่า แฟนเคยให้ครั้งแรกเคยจีบสาวถังเคยจีบแล้วเพลงเนี้ยโอ้โห
อืม
ฟังแล้วหรือจีบหนุ่มก็ได้อ่ะถ้าไม่เคยจีบสาว
โอ้โห พี่ครับหนักเลยงานนี้
เห็นทำคิ้วขมวดเอาให้บอกจีบสาวมันคิ้วขมวดด้วย
อ่ะเพลงที่ชอบที่สุด
จีบหนุ่ม
เออ
อ่ะเพลงเพลงที่เวลาฟังทีไรสบายใจทุกครั้ง
งงเลย
อืมอ่ะมุกลองถึงไป
ป่ะอ่ะลองทำในใจเหมือนกันทั้งคู่
อืม
แล้วมองไปที่ดวงจันทร์ คิดถึงเพลงคนละเพลงก็ได้ตอนนี้ใน
ไม่กันเลยนะ
นั่น
ใจเออ
อืมได้เนี่ย
ชิวๆไป
อยู่ริมทะเลสบายสบาย
ขอเห็นหน่อย ไหนห้ามอยู่ในใจนะขอดูหน่อย ห้ามหยุดทำนะเมื่อไหร่ที่หยุดทำปุ๊บสายตาเปลี่ยนเห็นนะ
ครับได้อ่ะ
อาจารย์ครับขอกระดาษทิชชู่หน่อยได้ไหม
หน้ามันใช่ไหมคะ
เหงื่อเลย
อ๋อเหงื่อเลยเหรอคะ
อ่ะอยู่เรื่อยๆนะอยู่กับตัวอยู่กับสองคนนะไม่ต้องสนใจคนอื่น
แป๊บหนึ่งค่ะ
สาม สอง action
แสงจันทร์นวลผ่อง นภาพราวพรางดังทอง เมื่อมองแล้วสุขอุรา
เดือนสวยสว่างพลางตาฟ้าชื่นวิญญาจันทราจงคิดทุกคืน
เห็นนภาสมรัก หวั่นใจนักเกรงรักไกล ไม่เชื่อ
ไม่ต้องกลัวเป็นอื่นรักพี่มีแต่ชื่นชื่นรักเรื่อยไป
คำก็รักสองคำก็รักน้องใครสาบนักรักมากเท่าไร
รักเจ้านั้นรักจนหมดใจไม่มีสิ่งใดมาเทียมพี่ร
คัรึ่งแผ่นฟ้านี้ได้ไหมพี่
ก สุดฟ้านี้ไม่ถึงครึ่งรัก
อยากจะเห็นดวงใจพี่นัก
เชิญน้องควักออกดูพี่ยอมสิ้น
หวั่นใจเหลือเอ่ย คำเฉลยดังร้อยลิ้น
เสียดายไม่สิ้น ลิ้นมีเพียงหนึ่งไม่ถึงร้อยพัน
นินหนึ่งอย่างนี้ ว่าจี ยังตามไม่ค่อยจะทัน
หากมีร้อยจะให้ทั้งร้อยเสกสรร เพ้อรำพันแต่คำรักเอ่ย
ครับ
ชอบ
โอเคดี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 
โอ้ย
ทรมาน
แจ๋วแจ๋ว
รู้สึกได้ว่าในใจทรมานกันใหญ่เลย
โอ้ย เขา
เมื่อไหร่เจอเขาสักทีนะ
ไอ้นะไม่ไม่ใช่ครับ
จริงเหรอเห็นเห็นในหน้ามุกเลย
ครูคะตื่นตื่นเต้นมากเลย
ดีแล้ว ทางดูรีแลกซ์ขึ้นนะ
ครับอีกรอบหนึ่งนี่เทพเลยครับ
เอาเอาปะล่ะ
โอ้โห
ไม่เอาแล้ว
มีเวลา
เก่งใจพี่เขาครับขอบคุณครับ
ตื่นเต้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
อีกรอบหนึ่งเทพเลยครับ
แต่แต่ถังเริ่มมาถูก direction แล้ว
ครับ
รู้รู้ตัวหรือเปล่า เริ่มแบบว่า
ครับ
อ๋อ รู้แล้วที่ครูบอกว่าอะไร เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเก่งทำไง
อ่ะเดี๋ยวเราย้ายมาข้างในครับเพลง
ก็
หายใจเข้า
สุดท้ายแล้ว
รีแลกซ์ใช่ครับ
ลึกๆ เมื่อไหร่ที่เออรู้แล้วไหล่เกร็งหายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายไป
ครับ
จับมือเมื่อกี้น่ารักจะตาย น่ารัก
โอเคไหมครับ
เกร็งทำไม
ครับไปเดี๋ยวไปไม่ใส่แล้ว
แต่อัน
กีตาร์
เทคสองดีขึ้นเยอะมาก
ทางรีบไปอาบน้ำก่อน
ครับ
แล้วก็หาผู้ใหญ่ที่ห้องแกลเลอรี่
อะไรนะครับ
ไปรีบอาบน้ำแล้วมาหาผู้ใหญ่ที่ห้องแกลเลอรี่
อ๋อค้างแล้วครับ
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่
คนทุกคน
มุกเอานี้ไปด้วย
ไปอาบน้ำแล้วไปประชุม